คุณรู้หรือไม่ว่าหลังจากอายุ 60 ปีขึ้นไปร่างกายของผู้ชายเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องฮอร์โมนและความแข็งแรงของร่างกายหลายคนอาจรู้สึกว่าพลังงานลดลงความสามารถต่างๆ ไม่เหมือนเดิม และอาจรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพในด้านต่างๆ แต่วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับ มีวิธีธรรมชาติที่ง่ายมากๆ ที่สามารถช่วยฟื้นฟูสุขภาพของผู้ชายได้อย่างน่าอัศจรรย์นั่นก็คือการใช้น้ำผึ้งผสมกับสมุนไพรบางอย่างที่หาได้ง่ายในบ้านเรา ผมรู้ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าจริงหรือที่น้ำผึ้งจะมีประโยชน์ขนาดนั้น คำตอบคือใช่ครับ น้ำผึ้งธรรมชาติมีสรรพคุณมากมายที่คนสมัยก่อนใช้กันมาช้านาน และเมื่อเราเอาสมุนไพรที่มีคุณสมบัติพิเศษ มาผสมเข้าไปด้วยก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นอีก ในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถใส่ลงไปในน้ำผึ้งเพื่อช่วย ฟื้นฟูสุขภาพของผู้ชาย โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานความแข็งแรง และความสามารถต่างๆ ที่อาจลดลงไปตามอายุเราจะพูดถึงสมุนไพรและส่วนผสมที่มีประโยชน์ทั้งหมด 5 อย่างที่เมื่อนำมาผสมกับน้ำผึ้ง งอแล้วจะให้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมจริงๆครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมน้ำผึ้งถึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุน้ำผึ้งธรรมชาติ มีน้ำตาลธรรมชาติที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย ให้พลังงานอย่างรวดเร็ว และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์นอกจากนี้น้ำผึ้งยังมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียช่วยบำรุงระบบทางเดินอาหารและที่สำคัญคือน้ำผึ้งเป็นตัวพาที่ดีเยี่ยมสำหรับสารสำคัญจากสมุนไพรต่างๆ ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น และยังช่วยปกป้องสารสำคัญเหล่านั้น จากการถูกทำลายในกระเพาะอาหารอีกด้วย ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับสิ่งแรกที่ผมอยากแนะนำให้ใส่ ลงไปในน้ำผึ้งนั่นก็คือขิงสมุนไพรธรรมชาติที่หาได้ง่าย ในครัวเรือนทุกบ้านขิงมีสรรพคุณมากมายที่คนไทยรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่สำหรับผู้ชาย โดยเฉพาะขิงมีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากๆครับขิงช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายรวมถึงอวัยวะสำคัญของผู้ชายด้วยการที่เลือดไหลเวียนดีขึ้นนี้มันจะช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้รู้สึกมีพลังงานและความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ขิงยังมีสารสำคัญที่เรียกว่าจินเจอรอน ซึ่งเป็นสารต้านอักเสบที่ทรงพลังสำหรับผู้ชายที่มีอายุมากขึ้น การอักเสบเรื้อรังในร่างกายเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ มากมายขิงช่วยลดการอักเสบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่พบว่าขิงสามารถช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายได้ด้วย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้ชายที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไป เพราะฮอร์โมนเพศชายมีแนวโน้มลดลงตามอายุ และนั่นทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาเช่นความอ่อนล้ากล้ามเนื้อลีบ และความสามารถในการทำกิจกรรมต่างๆ ลดลง วิธีการใช้ขิงกับน้ำผึ้งก็ง่ายมากครับ เอาขิงสดมาล้าง ให้สะอาดปอกเปลือกออกแล้วก็ซอย หรือขูดเป็นชิ้นบางๆ จากนั้นนำไปผสมกับน้ำผึ้งธรรมชาติ ใช้ขิงประมาณ 50 กรัมต่อน้ำผึ้ง 500 กรัมคนให้เข้ากันแล้วเก็บไว้ในขวดแก้วที่สะอาดทิ้งไว้สัก 2-3 วัน เพื่อให้สารสำคัญจากขิงซึมออกมาในน้ำผึ้งหลังจากนั้นก็สามารถรับประทานได้เลยโดยตักมารับประทานวันละ 1-2 ช้อนโต๊ะช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือตอนเช้าก่อนอาหารเช้าประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะจะทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุดคุณจะรู้สึกว่าร่างกายมีพลังงานเพิ่มขึ้นรู้สึก สดชื่นและอบอุ่นภายในตัวถ้ารับประทานต่อเนื่องสัก 2-3 สัปดาห์คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ สิ่งที่2ที่ผมอยากแนะนำให้ใส่ลงไปในน้ำผึ้งนั่นก็คือกระเทียมบางคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมต้องกระเทียมเพราะกลิ่นของมันค่อนข้างแรง แต่ผมขอบอกเลยว่าประโยชน์ของกระเทียมสำหรับผู้ชายนั้นมหาศาลจริงๆครับกระเทียมเป็นสมุนไพรที่มีสารสำคัญชื่อว่าอะลิซินซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปยังอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นสำหรับผู้ชายแล้วการไหลเวียนของเลือดที่ดีนี้สำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการทำงานของอวัยวะสำคัญ กระเทียมยังช่วยลดความดันโลหิตและลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุเมื่อหลอดเลือดสะอาดและไม่อุดตันการไหลเวียนของเลือดก็จะดีขึ้นอวัยวะต่างๆก็ได้รับออกซิเจนและสารอาหารอย่างเพียงพอทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้กระเทียมยังมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์และยังมีงานวิจัยที่พบว่ากระเทียมสามารถช่วยเพิ่มจำนวนและคุณภาพของอสุจิ ในผู้ชายได้ด้วยแม้ว่าในวัย 60 ปีขึ้นไปเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักแต่มันก็แสดงให้เห็นว่ากระเทียมมีผัก และต่อสุขภาพทางเพศของผู้ชายอย่างแท้จริง การเตรียมน้ำผึ้งกระเทียมก็ไม่ยากครับเอากระเทียมสดมาปอกเปลือกออกล้าง ให้สะอาดแล้วทุบหรือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช้กระเทียมประมาณ 10-15 กลีบต่อน้ำผึ้ง 500 กรัมนำกระเทียมที่เตรียมไว้ใส่ลงในขวดแก้วที่สะอาดแล้วเทน้ำผึ้งลงไปจนท่วมปิดฝาให้สนิทแล้วเก็บไว้ในที่เย็นและมืดควรทิ้งไว้อย่างน้อย 1 สัปดาห์ถึง 1 เดือนจะยิ่งดีเพื่อให้สารสำคัญจากกระเทียมซึมออกมาในน้ำผึ้งอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นก็สามารถรับประทานได้โดยตักกระเทียมพร้อมน้ำผึ้งมา 1-2 กลีบพร้อมน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะต่อวันช่วงเวลาที่ดีคือตอนเช้าหลังอาหารเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ บางคนอาจกังวลเรื่องกลิ่นของกระเทียมแต่เมื่อแช่ในน้ำผึ้งแล้วกลิ่นจะลดลงมาก และรสชาติก็จะหวานขึ้นกลายเป็นอาหารเสริมที่รับประทานง่ายขึ้นเยอะเลยและที่สำคัญคือคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างภายในไม่กี่สัปดาห์ความดันโลหิตที่เคยสูงอาจจะลดลงรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นมีพลังงานมากขึ้นและที่สำคัญคือการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผู้ชายหลายคนที่ลองใช้วิธีนี้บอกว่ารู้สึกเหมือนกลับมามีความสามารถเหมือนตอนอายุ 40 กว่าๆเลยทีเดียว ต่อมาเรามาดูสิ่งที่ 3 ที่ควรใส่ลงไปในน้ำผึ้งนั่นก็คือมะนาวหรือมะกรูดผลไม้เหล่านี้มีวิตามินซีสูงมาก และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยวิตามินซีมีความสำคัญมากสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเพราะช่วยในการสร้างคอลลาเจนซึ่งเป็นโปรตีนสำคัญที่ทำให้ผิวพรรณและเนื้อเยื่อต่างๆแข็งแรงนอกจากนี้วิตามินซียังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายสามารถต้านทานโรคได้ดีขึ้นสำหรับผู้สูงอายุแล้วระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะจะช่วยป้องกันการเจ็บป่วยต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ มะนาวและมะกรูดยังมีคุณสมบัติในการช่วยย่อยอาหาร ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีขึ้น และยังช่วยดีท็อกซ์ร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อร่างกายสะอาดภายในอวัยวะต่างๆ ก็จะทำงานได้ดีขึ้น รวมถึงฮอร์โมนต่างๆ ก็จะถูกผลิตและใช้งานได้อย่างสมดุลมากขึ้น สิ่งนี้มีผลโดยตรงต่อสุขภาพโดยรวมและสุขภาพทางเพศของผู้ชายด้วย การทำน้ำผึ้งมะนาวหรือน้ำผึ้งมะกรูดก็ง่ายมากครับสำหรับมะนาวให้ล้างมะนาวให้สะอาดหั่นเป็นแผ่นบางๆ พร้อมเปลือกจากนั้นนำมาใส่ในขวดแก้วที่สะอาดแล้วเทน้ำผึ้งลงไปจนท่วมส่วนมะกรูดก็ทำแบบเดียวกันแต่ควรหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อย เพราะเปลือกมะกรูดค่อนข้างหนาใช้มะนาวหรือมะกรูด 2-3 ลูกต่อน้ำผึ้ง 500 กรัมปิดฝาให้สนิทแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ 3-5 วันเพื่อให้สารสำคัญจากมะนาวหรือมะกรูดซึมออกมาในน้ำผึ้ง เมื่อพร้อมแล้วก็สามารถตักมาทานได้โดยตักน้ำผึ้งพร้อมแผ่นมะนาวหรือมะกรูดมา 1-2 ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำอุ่น 1 แก้วดื่มในตอนเช้าก่อนอาหารเช้าจะช่วยเตรียมระบบย่อยอาหารและให้พลังงานที่ดีสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ หรือจะรับประทานตรงๆก็ได้เช่นกันน้ำผึ้งมะนาวหรือมะกรูดนี้มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวสดชื่นมากดื่มแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่าทันทีและถ้ารับประทานอย่างสม่ำเสมอคุณจะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นไม่ค่อยเจ็บป่วยง่ายๆผิวพรรณดูสดใสขึ้นและที่สำคัญคือรู้สึกมีพลังและความสามารถในการทำกิจกรรมต่างๆดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ต่อไปเราจะมาดูสิ่งที่สี่ที่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆสำหรับผู้ชาย โดยเฉพาะนั่นก็คือโสมเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงมากในเอเชีย โดยเฉพาะโสมเกาหลีและโสมจีนมีการใช้กันมานานหลายร้อยปีโสมมีสรรพคุณในการบำรุงกำลังเพิ่มพลังงานและที่สำคัญคือช่วยเรื่องของฮอร์โมนและความสามารถทางเพศของผู้ชายโสมมีสารสำคัญที่เรียกว่าจินเซโนไซด์ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนในร่างกายช่วยเพิ่มระดับพลังงานและความแข็งแรง สำหรับผู้ชายที่มีอายุมากขึ้นโสมช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดได้ดีมากทำให้อวัยวะต่างๆได้รับเลือดอย่างเพียงพอนอกจากนี้โสม ยังช่วยลดความเครียดเพิ่มสมาธิและช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นการนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการฟื้นฟูร่างกายและการสร้างฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนเพศชายที่ถูกผลิตมากที่สุดในช่วงเวลาที่เรานอนหลับอยู่ถ้าเรานอนไม่หลับหรือนอนไม่ลึกก็จะส่งผลต่อการผลิตฮอร์โมนและสุขภาพโดยรวม โสมยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายสามารถต้านทานโรคได้ดีขึ้นและยังมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีอายุยืนขึ้นสำหรับผู้ชายที่รู้สึกว่าพลังลดลงความอดทนน้อยลงหรือความสามารถต่างๆไม่เหมือนเดิมโสมเป็นสมุนไพรที่ช่วยได้จริงๆครับ การทำน้ำผึ้งโสมนั้นแนะนำให้ใช้โสมแดงหรือโสมเกาหลีเพราะมีสรรพคุณแรงกว่าโสมขาวเอารากโสมแห้งมาหั่นเป็นชิ้นบางๆหรือจะซื้อโสมแผ่นที่หั่นพร้อมแล้วก็ได้ใช้โสมประมาณ 30-50 กรัมต่อน้ำผึ้ง 500 กรัมนำโสมที่เตรียมไว้ใส่ลงในขวดแก้วที่สะอาดแล้วเทน้ำผึ้งลงไปจนท่วมปิดฝาให้สนิทเก็บไว้ในที่เย็นและมืดควรทิ้งไว้อย่างน้อย 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนเพื่อให้สารสำคัญจากโสมซึมออกมาในน้ำผึ้งอย่างเต็มที่ เมื่อพร้อมแล้วก็สามารถรับประทานได้โดยตักน้ำผึ้งโสมมา 1-2 ช้อนชาต่อวัน ควรรับประทานในตอนเช้า หรือช่วงบ่าย ไม่ควรรับประทานก่อนนอน เพราะโสมมีคุณสมบัติกระตุ้นพลังงานอาจทำให้นอนไม่หลับได้สามารถรับประทานตรงๆ หรือผสมกับน้ำอุ่นดื่มก็ได้เมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่องประมาณ 2-3 สัปดาห์คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างรู้สึกมีพลังมากขึ้นไม่เหนื่อยง่ายสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นานขึ้นและที่สำคัญคือความสามารถต่างๆของผู้ชายก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปตอนหนุ่มๆจริงๆเลยขอรับ ครับ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ 5 ที่ผมอยากแนะนำให้ใส่ลงไปในน้ำผึ้งนั่นก็คือถั่งเช่าสมุนไพรล้ำค่าที่คนจีนใช้กันมามากกว่าพันปีถั่งเช่าถือว่าเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังที่ดีที่สุดชนิดหนึ่งสำหรับผู้ชายถั่งเช่ามีสรรพคุณในการบำรุงไตและปอด ซึ่งในทางการแพทย์แผนจีนถือว่าไตเป็นแหล่งของพลังชีวิตและความสามารถทางเพศของผู้ชายการบำรุงไตจึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ถั่งเช่ามีสารสำคัญหลายชนิดที่ช่วยเพิ่มพลังงานเพิ่มความอดทนและที่สำคัญคือช่วยเรื่องของฮอร์โมนเพศชายช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนได้ดีขึ้นและยังช่วยเพิ่มจำนวนและคุณภาพของอสุจิด้วยนอกจากนี้ถั่งเช่ายังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นไม่เจ็บป่วยง่ายๆและยังช่วยเพิ่มความสามารถในการออกกำลังกายทำให้รู้สึกแข็งแรงและมีพลังมากขึ้น ถั่งเช่ายังมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระที่แรงมาก ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ทำให้ร่างกายดูอ่อนกว่าวัยและมีสุขภาพดีขึ้นสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องความอ่อนล้าขาดพลังหรือความสามารถต่างๆลดลงถั่งเช่าถือว่าเป็นยาบำรุงที่ดีเยี่ยมจริงๆครับ การทำน้ำผึ้งถั่งเช่านั้นควรใช้ถั่งเช่าที่มีคุณภาพดีอาจจะมีราคาแพงหน่อยแต่ก็คุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากสรรพคุณที่ได้รับเอาถั่งเช่ามาล้างให้สะอาดตัดเป็นชิ้นเล็กๆใช้ถั่งเช่าประมาณ 20-30 กรัมต่อน้ำผึ้ง 500 กรัมนำถั่งเช่าที่เตรียมไว้ใส่ลงในขวดแก้วที่สะอาดแล้วเทน้ำผึ้งลงไปจนท่วมปิดฝาให้สนิทเก็บไว้ในที่เย็นและมืดควรทิ้งไว้อย่างน้อย1เดือนจะดีกว่าถ้าทิ้งไว้ 2-3 เดือนเพื่อให้สารสำคัญจากถั่งเช่าซึมออกมาในน้ำผึ้งอย่างเต็มที่ยิ่งแช่นานเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีสรรพคุณดีมากขึ้นเท่านั้น เมื่อพร้อมแล้วก็สามารถรับประทานได้โดยตักน้ำผึ้งถั่งเช่ามา1ช้อนชาต่อวันควรรับประทานในตอนเช้าก่อนอาหารเช้าสามารถรับประทานตรงๆหรือผสมกับน้ำอุ่นดื่มก็ได้ ส่วนถั่งเช่าที่อยู่ในขวดนั้นก็สามารถนำมารับประทานได้เช่นกันเพราะจะนุ่มขึ้นและมีรสชาติหวานจากน้ำผึ้งเมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่องประมาณ 3-4 สัปดาห์คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมรู้สึกมีพลังมากขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นไม่เหนื่อยง่ายและที่สำคัญคือความสามารถต่างๆของผู้ชายจะฟื้นฟูขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์หลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนกลับ ไปมีสุขภาพแบบตอนอายุ 30 กว่าๆเลยทีเดียว นอกจากสมุนไพรทั้ง 5 อย่างที่ผมพูดมาแล้ว ยังมีอีกหลายอย่างที่สามารถนำมาผสมกับน้ำผึ้งได้เช่นอบเชย ซึ่งช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด และยังมีคุณสมบัติต้านอักเสบอีกด้วยสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเบาหวานอบเชยเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับ หรือจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งอุดมไปด้วยสังกะสีแร่ธาตุสำคัญที่มีผลต่อการผลิตฮอร์โมนเพศชายการบดมะม่วงหิมพานต์ผสมกับน้ำผึ้งก็เป็นอาหารเสริมที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ชาย อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือคุณภาพของน้ำผึ้งที่เราใช้ควรเลือกใช้น้ำผึ้งธรรมชาติ แท้ๆ ไม่ใช่น้ำผึ้งที่ผสมน้ำตาลหรือสารเคมีเพราะน้ำผึ้งธรรมชาติจะมีเอนไซม์และสารอาหารมากมาย ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้าเป็นไปได้ควรหาน้ำผึ้งจากผู้เลี้ยงผึ้งในพื้นที่ที่เชื่อถือได้น้ำผึ้งจากดอกไม้ป่าหรือดอกลำไยมักจะมีคุณภาพดีและมีรสชาติหอมหวาน ธรรมชาติยิ่งน้ำผึ้งมีคุณภาพดีเท่าไหร่ ประสิทธิภาพในการบำรุงร่างกายก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นครับ นอกจากการรับประทานน้ำผึ้งที่ผสมสมุนไพรเหล่านี้แล้ว การดูแลสุขภาพโดยรวมก็สำคัญไม่แพ้กันคุณควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแม้จะเป็นแค่การเดินเล่นวันละ 30 นาทีก็มีประโยชน์มากแล้ว การออกกำลังกายช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนและยังช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุต่างๆหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงและน้ำตาลมากเกินไป การนอนหลับที่เพียงพอและมีคุณภาพก็สำคัญมากควรนอน ให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืนในห้องที่มืดและเงียบเพราะฮอร์โมนเพศชายจะถูกผลิตมากที่สุดในช่วงที่เรานอนหลับอยู่โดยเฉพาะในช่วงเวลา 10 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มถ้านอนดึกหรือนอนไม่พอ ก็จะส่งผลต่อการผลิตฮอร์โมนและสุขภาพโดยรวมการจัดการความเครียดก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันความเครียดมีผลเสียต่อฮอร์โมนมากควรหาวิธีผ่อนคลายเช่นทำสมาธิฟังเพลงหรือทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อลดความเครียด การดื่มน้ำให้เพียงพอก็สำคัญมากเช่นกันควรดื่มน้ำวันละอย่างน้อย 8 แก้วเพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพน้ำช่วยในการขนส่งสารอาหารไปยังเซลล์ต่างๆช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายและยังช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นอีกด้วยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการหลีกเลี่ยงบุหรี่และแอลกอฮอล์หรือถ้าเลิกไม่ได้ก็ควรลดปริมาณลงเพราะสารเหล่านี้มีผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมและฮอร์โมนมาก ผมอยากเน้นย้ำว่าการใช้สมุนไพรผสมกับน้ำผึ้งนี้ไม่ใช่ยาวิเศษ ที่จะทำให้คุณกลับมาเป็นหนุ่มในข้ามคืนแต่ถ้าคุณรับประทานอย่างสม่ำเสมอควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพโดยรวมคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนครับหลายคนที่ได้ลองใช้วิธีนี้บอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปจริงๆรู้สึกมีพลังและความสามารถเหมือนย้อนวัยกลับไปหลายสิบปีร่างกายแข็งแรงขึ้นมีความสุขมากขึ้นและที่สำคัญคือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากเตือนคือก่อนที่จะเริ่มใช้สมุนไพรใดๆควรปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนโดยเฉพาะถ้าคุณมีโรคประจำตัวหรือกำลังรับประทานยาอยู่เพราะบางสมุนไพรอาจมีปฏิกิริยากับยาที่คุณกำลังกินและอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้แม้ว่าสมุนไพรที่ผมแนะนำมาจะปลอดภัยโดยทั่วไปแล้วแต่ก็ควรระมัดระวังและใช้ตามความเหมาะสมไม่ควรใช้ในปริมาณมากเกินไปเพราะทุกอย่างที่มากเกินไปย่อมไม่ดีควรเริ่มใช้ในปริมาณน้อยๆก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อร่างกายปรับตัวได้แล้ว นอกจากนี้ควรสังเกตอาการของร่างกายตัวเองด้วยถ้ารู้สึกว่ามีอาการผิดปกติใดๆ หลังจากรับประทานสมุนไพร เช่นคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องหรือผื่นขึ้น ควรหยุด รับประทานทันที และปรึกษาแพทย์แม้ว่าโอกาสที่จะเกิดอาการแพ้จะน้อยมาก แต่ก็ควรระมัดระวังอยู่เสมอ และที่สำคัญคือความต่อเนื่อง และความอดทนอย่าคาดหวังว่าจะเห็นผลทันที หลังจากรับประทานไปไม่กี่วันร่างกายต้องการเวลาในการปรับตัวและฟื้นฟู ให้เวลามันอย่างน้อย 1-2 เดือนแล้ว คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงครับ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพว่าถ้าคุณรับประทานน้ำผึ้งที่ผสมสมุนไพรเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอทุกวันภายในไม่กี่เดือน คุณจะรู้สึกอย่างไรตื่นนอนตอนเช้ามาแล้ว รู้สึกสดชื่นมีพลัง พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ไม่รู้สึกอ่อนล้าหรือเหนื่อยง่ายๆอีกต่อไปสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้เหมือนตอนหนุ่มๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับหลานๆ การออกกำลังกาย หรือการทำงานบ้าน ความมั่นใจกลับมารู้สึกดีกับตัวเอง และที่สำคัญคือความสัมพันธ์กับคู่ครองก็ดีขึ้นด้วย เพราะคุณมีสุขภาพที่ดีและความสามารถที่กลับคืนมา สิ่งนี้ไม่ใช่แค่ฝัน หรือจินตนาการแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ ผ่านการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีการใช้สมุนไพรผสมกับน้ำผึ้งเป็นวิธีธรรมชาติที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และใช้งานง่ายคุณไม่ต้องพึ่งพายาแผนปัจจุบันที่อาจมีผลข้างเคียงมากมาย แต่ใช้สิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ซึ่งคนรุ่นก่อนๆใช้กันมาชนานพิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์และปลอดภัยจริง ๆ ผมหวังว่าข้อมูลที่แบ่งปันไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณและจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้ ในทุกๆวันอย่าลืมว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขสิ่งที่สำคัญคือวิธีที่เราดูแลตัวเอง ถ้าเราดูแลตัวเองดีร่างกายก็จะตอบแทนเราด้วยสุขภาพที่ดีและชีวิตที่มีคุณภาพ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในตอนต่อๆไปผมมีเนื้อหาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุอีกมากมายที่จะมาแบ่งปันให้คุณ และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับว่าคุณคิดอย่างไรหรือมีประสบการณ์อะไรที่อยากแบ่งปัน ผมยินดีที่จะได้อ่านและตอบคำถามของคุณ จำไว้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ในที่สุด การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องของการลงทุนในตัวเอง และการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับสุขภาพของเราเอง เพราะถ้าเรามีสุขภาพที่ดีเราก็สามารถทำทุกสิ่งที่เราอยากทำได้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และสามารถอยู่เคียงข้างคนที่เรารักได้ นานๆ ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุข และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังในทุกๆวันครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ